ประโยคที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน Hello, I'm Vic. เวลาที่เราจะทักทายใครนะคะ How are you? How have you been? หรือเวลาที่เราจะไปซื้ออะไร สิ่งนี้สิ่งนั้นราคาเท่าไหร่คะ How much is it? เราต้องการจะถามเพื่อนฝรั่งว่า อุ๊ย วันหยุดสุดสัปดาห์ของเธออาทิตย์ที่แล้วเป็นอย่างไรบ้าง How was your weekend? ถามผู้เวลาที่เราจะไปเจอผู้ที่แบบเฮ้ย ต้องตาต้องใจเหลือเกิน What's your name? หรือถ้าเกิดโอ้ยตายแล้วมันโดนมากต้องขอเบอร์แม่ What's your phone number? โทรศัพท์ของเธอเบอร์อะไรอะคะ เอาหนักๆเลยนะคะ ก่อนจะขอเบอร์ขอเอาเป็นแบบว่า เช็คก่อนสิคะว่าเขามีแฟนหรือยัง Do you have a girlfriend? หรือถ้าเกิดว่านักเรียนเป็นผู้ชายนะคะ อยากจะไปจีบสาวฝรั่ง Do you have a boyfriend? เธอมีแฟนหรือยังอะหรือถ้าเกิดว่าฝรั่งพูดอะไรใส่เราแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจ I don't understand. ถ้าเกิดว่าเราไปเจอนักท่องเที่ยวหรือว่าเพื่อนใหม่นะคะ Where are you from? หรือถามเพิ่มเติมนะคะ หลังจากที่เราถามเขาว่า เธอเป็นคนประเทศอะไรนะคะ What is your favorite food? หรือ movie หรือ sport อาหารหนังกีฬาอะไรที่คุณชื่นชอบคะ What do you do? ก็คือคุณทำงานอะไรคะ หรือถ้าเราอยากจะถามความคิดเขาอะนะคะ ว่าเขาคิดอย่างไรกับสิ่งนี้สิ่งนั้น What do you think? หรือเฮ้ยเธอไปไหนฉันจะไปด้วยเธอไปไหน Where are you going? ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเอ้ย bye bye กันแล้วนะคะ อยากจะอวยพรให้เขาแบบมีวันเป็นวันที่ดีๆของเขา Have a nice day หรือ Have a good day. Bye แทนที่จะพูดว่า goodbye, see you later, catch you later ก่อนจะจากกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบวิดีโอนี้พี่วิกขอหัวใจแล้วกันค่ะ ไม่ได้ขอนานแล้วนะคะ